สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมไปสุปูสุขคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดี ยามเช้าครับอยู่ที่โกดังบนสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ บรรยากาศยามเช้าแล้วครับ นะครับช่วงนี้ฝนตกเกือบสมือพุ่นนะ โอ้ย นะครับจะได้กับฝากไว้ที่เราครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ บริการเวทีเครื่องเสียงนะครับรถแห่นะครับภาพยนตร์เราก็มี รถสิบสองล้อระบบไฮดรอลิก ระบบเครื่องเสียงเราก็มีนะครับ รถเวทีนะครับรถเวทีมินิ สิบสิบครับเราก็มีนะครับรถหนังเนี่ยรถหนังเรานี่ อืม นะครับ มันเงียบไม่จังน้อยที่มัน มีออกไปงานอยู่สองหน่วยเนาะครับเนาะ เอฟ สาม กับผลไปทั้งเมืองเลย แล้วก็ มินิสิบสี่อยู่แถววรินทร์ชำราบเท่าอุบลราชธานี นะครับ ช่วงเขาพรรษาอาจสิงานบางเนี่ยกับพ่อมีอยู่ครับ แต่ละหน่วยเออทีมงานบางกับไปนำกันครับ นะครับอีกอีก มาหน้ากสินี่แหละครับทะเลท่าสีครับทีมงานกันคง พุ่น หญ้าจนขึ้นนะโอ้ยนี่ครับก็เสียน้องนานมาท่าสีเนาะครับเนาะ เออ ครับ ทีมงานก็เสร็จแล้วนางดาบมาท่าสี ทำเวที นะครับสอมแซมเวทีสอมแซมตู้ลำโพงไฟแสงสีนะครับเนาะ อ่าจะได้กับฝากทีมงานเนาะบนสายเศร้าหนึ่งเก้ากับเจ็ดใบน้ำเนี่ยนะครับเด้ออยากได้แบรนด์ใด อยากได้เครื่องเสียง แบรนด์ใดก็มีเพื่อครับบนสายเศร้าเฮา คุณครับ รถจอดเต็มกำลังจอดตู้ข้างนอกก็มีนะครับนี่ โอ้ยนี่หน่อยครับนี่เออรถแห่เฮาก็มีสามคันสี่คัน คันหน่อยเขาเศร้าเห็ดนะครับเศร้าหน่อยบ่ได้เห็ดนะครับมีแต่หน่วยรวมเนาะครับเนาะ เออนี่รถเวที มินิจิบจิบไปขอดกลางปีไปสองคนโซเฟอร์ก็บ่มีไปกลางปีเปื้อเปื้อขึ้นเนี่ยเด่นนี้เลย นี่ครับ บรรยากาศช่วงนี้ฝนก็ตกเนี่ย บ่อยเนี่ยไม่ธรรมดาเนาะหน้าฝน เออ งานการไปกับว่ามีบุรีหมู่เขาก็ปิดวงก็ไปแต่ รับงานมินิคอนเสิร์ตเนาะ อาจจะมีอยู่แถวกรุงเทพเดือน สิงหานี่ก็พอมีอยู่ครับ อย่าลืมนะครับเรื่องบนสายซาเข้ากับไปได้ครับ เวทีชุดใหญ่ชุดหน่อยไปในเบิร์ดครับ เออ ไปปิดวิกครับ กรุงเทพกรุงไทยชลบุรีคุมรีนี่ บรรยากาศยามเช้า โอ้รถจอด นี่ครับจากนั้นก็ฝากไว้นะครับสำหรับบุญไซส์ซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดกับเวทีเครื่องเสียง นะครับรถแห่นะครับภาพยนตร์นะครับเนาะ ฮะจากนั้นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้สำหรับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ